สวัสดีครับ พบกับช่างแบงค์อีกตามเคยนะครับ วันนี้ช่างแบงค์ก็จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ในรุ่นของ Vivo Y17 นะครับ อาการคือ แบตเตอรี่บวมแล้วเก็บไฟไม่อยู่เนาะลูกค้าก็ส่งเครื่องมาให้ ช่างแบงค์ทำการ เปลี่ยนแบตให้นะครับ เดี๋ยวช่างแบงค์ก็จะเปลี่ยนให้นะครับวันนี้ เนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตของในรุ่นของ Vivo Y17 กัน ว่าเขาเปลี่ยนยังไง มาดูช่างแบงค์กันเลยครับ เนาะขั้นตอนแรกก็ถอด ซิมการ์ดหรือว่าซิม กับถาด ซิมการ์ดออกมาก่อนนะครับ ที่อยู่จากตัวเครื่อง ตอนนี้ช่างแบงค์ถอดออกมาก่อนแล้ว เนาะ ขั้นตอนที่1นะครับ ต่อมาก็ทำการถอดฝาเคสตัวด้านหลังของโทรศัพท์เนาะ ก็มันจะเป็นกิ๊บล็อก ก็ ใครที่ไม่เคยถอดก็ระวังกิ๊บหักด้วยนะครับ เนาะช่างแบงก์ก็ทำการถอด ออกไปแล้ว เนาะถอดฝาหลังก่อน ก็ข้อระวังตรงนี้มันจะมีตัวสแกนนิ้ว ตัวสแกนนิ้วอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีสายแพรอยู่ตรงนี้ ก็ให้ระวังตรงสายแพร ตรงนี้อันตรายนะครับ ถ้าใครไม่เคยทำก็ แนะนำห้ามแกะนะครับ เนาะเราก็เปิดออกมา เปิดมาเสร็จเราก็จะเจอตัวเครื่องกับ ฝาหลังตัวเครื่องแล้วก็มีสายแพร ที่ช่างแบงค์บอกว่าจะมีสายแพรสแกนนิ้วนะครับ ตรงนี้ให้ระวังดีๆ ต่อมา ก็ทำการ ถอดน็อตนะครับ ถอดฝาเคสตัวนี้ออกก่อน ถ้าไม่ถอดฝาเคสตัวนี้ เราไม่สามารถจะเอาแบตออกมาได้นะครับ ต้องถอดฝาเคสตัวนี้ออกให้หมด เขาเรียกเมนบอร์ดโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ เนาะขั้นตอนแรกเราก็ต้องถอดสายแพร ตัวสแกนนิ้วออกก่อน เนาะมาดูกันเลยครับ เนาะช่างแบงก์ก็ทำการถอดสายแพรตัวสแกนนิ้วออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าสายแพรขาดนี่ก็คือ ต้องเปลี่ยนนะครับ อันตรายมากนะครับ สายแพรสแกนนิ้ว เนาะก็ทำการถอด ตัวฝาหลังออกมาแล้วนะครับ ต่อมา เราก็จะทำการ ถอดเมนบอร์ดตัวนี้ออกนะครับ ถ้าเราไม่ถอดเมนบอร์ดตัวนี้ออก เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับ ไปดูกันครับ นะช่างแบงก์ก็ได้ทำการถอดน็อตทั้งหมดที่อยู่ใน เมนบอร์ดของโทรศัพท์เนาะ ต้องถอดออกให้หมดทุกตัวนะครับ ถ้าถอดไม่หมดมันจะยกเมนบอร์ดออกไม่ได้นะครับ เนาะเดี๋ยวช่างแบงก์ก็จะทำการยกเมนบอร์ดขึ้นมานะครับ เนาะเมนบอร์ดก็จะเป็นฝาครอบไว้ตรงนี้นะครับ มีฝาครอบ เราก็ทำการยกขึ้นมาเลยนะครับ ยกขึ้นมาเลย เนาะภายในเมนบอร์ดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็มีแบตเตอรี่ สายแพแบตเตอรี่ สายแพหน้าจอ สายแพ ตัวควบคุม เมนบอร์ดทั้งหมดที่อยู่ใน โทรศัพท์นะครับ ส่วนที่ผมจะเปลี่ยนก็คือแบตเตอรี่นะครับ จะเปลี่ยนออกเพราะแบตมีการบวมแล้ว บวมมากเลยครับ เนาะเดี๋ยวช่างแบงก์ก็จะเปลี่ยนแบตนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเอาแบตออกนะครับ <coughs> ก่อนที่เราจะแบตออกนะครับ ให้เราทำการถอดสายแพของแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ แล้วก็สายแพควบคุมบอร์ดนะครับ ถอดออกก่อนที่จะเอาแบตเตอรี่ออกนะครับ แล้วก็ทำการ ดึงสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ ที่มีสติกเกอร์เขียวๆนะครับ ดึงออกมานะครับ ออกมาประมาณนี้ แล้วก็ทำการ ดึงแบตออกได้เลยนะครับ หลุดแล้วนะครับแบตเตอรี่ ออกมาแล้วครับ โอ้มีอาการบวมมากเลยครับเครื่องนี้ เหมือนเครื่องแบตจะระเบิดเลยนะครับ ทางช่างแบงก์ก็ได้ทำการถอดออกมาแล้วครับแบตเตอรี่ ถอดออกมาจากตัวเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ ก็มีประมาณนี้ครับแบตเตอรี่ สายแพหน้าจอจะมี2เส้นครับเส้นนี้กับเส้นนี้2เส้น เนาะ แบตเตอรี่ก็มีอาการนะครับ ดูอาการของแบตเตอรี่นะครับ ให้ระวังนะครับ คนที่ใช้โทรศัพท์นะครับ ตรวจสอบแบตเตอรี่ของท่านดีๆนะครับ ถ้าฝาหลังของโทรศัพท์ มันโก่งขึ้นมา ก็ บ่งบอกจากอาการแบตบวมนะครับ ก็ถ้าชาร์จนานๆก็ มือถืออาจจะระเบิดได้นะครับ เพราะแบตตัวนี้มันเก็บไฟไม่อยู่ แล้วมีอาการ แบตบวมนะครับ สังเกตครับ นี่ครับแบตบวม แบตบวมนะครับ นี่ครับ นี่คือแบตเตอรี่ของรุ่น Vivo Y17 นะครับ